โอ้ย
ไม่แน่ก็ได้
เอาเอาตัวนี้สไลด์ขึ้นมาเป็นตรงกลาง
มันก็หกเทือไปแล้วนะสนะ
พี่น้องเลย
ดีเด้อเอามันสิใต้ไปจังไดโอ้ยพ่อไม่ต้องใต้ผมสิใต้เองหรอกโจนั่งอยู่หั่นล่ะไม่ต้องใต้ผมกับลูกสิใต้คนละข้าง
เอาเล็กไปขึ้นไปพาดเนี่ยเอา
มัน
เอาเล็กขึ้นไปพาดแล้วมันก็จะมีบางว่างได้
ไม่เอาตัวนี้ขึ้นธรรมดาก่อน
แม้ต้องเอาเหล็กขึ้นมาถึงแล้วครับ
เอาเหล็กขึ้นไปว่าง
พาดขากลางมันนะครับ
เอาเล็กขึ้นไปว่างพาดไปหมดแล้วเจ้าพวกเจ้าเอาเล็กขึ้นไปว่างตัว
มามาขึ้นมา
เอา
สไลด์มันคือคนเลยไหมอ๋อให้พ่อบอกไม่พ่อสไลด์ไม่ผมมาสไลด์มา
ยังคุณอ่ะ
พ่อเอียงเอียงไปทางลุงเลยก็ได้เอียงทางลุงเลยก็ได้เออไม่เอียงไปทาง
มีขนมจีนเปล่าด้วยเอา
เดี๋ยวแปลน้ำปลากับจาน
น้ำปลามากิน
โอ้ยจังเลยเนาะ
ก็ตกใจซื้อ
ต้องนะแม่
ปลากับจาน
ตกใจซื้อ
มันกำลังไต่ไปมันเหล็กไปหอดพอดี
รอมา
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมไลออนมอน
เอาเดี๋ยวพ่อแข็งแรงเอาเสาแข็งแรงเลยพาดเลยแต่ยางพ่อ
เสือมามัดแน่ ติดปืน
เอามาพี่เอ๊มาพี่
ประกอบตัว
น้ำของโคเดมาให้
หลังคานั่นเองนะครับผม
แตกไหมพี่ แตกไหม
แต้มไปเลย
แต้มไหมไหม
เต็มก็ได้จังเหนียว
แตกเลยแตกไปหน่อย
แตกดีกว่า
แตกดีกว่า
สวัสดีครับทุกท่านได้รับชมซื้อ
บอแตกเอาแตกเอา
แต่แต่
เสือมาดีกว่าหัน
เอามานี่เลยเอามาตรงกลางเลย
แตกมันนั่นเด้อครับ
มันจะได้เกียร์ได้ตัด
ยากเลยครับหันสล็อกเอาครับแน่น
คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับ
อย่างนู้นอันเจีย
การขึ้นโครงหลัง
เส้นหนึ่ง
เออตัดเครื่องเอา
ส่งจั่ว
โอ้เนาะอุดปนันพ่อเสือกยังใส่หลายอยู่ โอ้ไปอย่าง
กระมัดเสาไว้เห็นดิ
มันตุ่มกันอยู่ข้างใน
ขายเพลงขายมอเตอร์นี่ก็อันตรายนะ
ขอบคุณที่เข้ามา ของท่านนะสี่ถึงห้านาที
ซอซิ่งนี่แหละไม่อันตราย
ครับ
ไม่คือวางในกระซัง
เอาเก้านาทีเนี่ยสองนาทีสามสิบวิอยู่
ไงนี่นี่
โอ้ยากลงตาไปตรง
เอาไปพูดจงปลายไปสิโ
ว่าผมไม่ได้จงไว้มัดจงไว้
โอ้จะมาตรงไปธรรมัดเนี่ยบอ
เสื้อเขียวนี่
โครงการนี้คุณสมบัติ
น้อยมันแม่ เสื้อแดงน้ำเจ้าก็ได้นะนี่ไปซื้อนี่
อะไรเขาเรียกว่า เฮ็ดงานบ่ปิ่นบ่จักจงไว้มัด
เพิ่นจงไว้โยนบ่
โอ้ยบ่จงเด้อ
เอา ใช่ผู้เดียวสั่นน่ะ
เออ
ใช่ผู้จะจง
อย่าไปใส่ไปเงี้ยแปรดูดูครับ
ชัดเจนเลย
ตอนนี้ก็กำลังมัดเชือกก่อนนะคะ
โอ้จะมาใส่งาน
ที่จะนำจั่วขึ้นไปด้านบนนะคะ
แล้วไปยังว่า
ตอนนี้
เสานะครับมีขนาดใหญ่มาก เหล็กก็เป็นเหล็กหนา เหล็กก็ใหญ่ แรง แข็งแรง มั่นคงปลอดภัย
ไอ้พ่อหูซับ
สไลด์ตัวนอกขึ้นมาไปเลยสไลด์มา
เราเราก็เราก็ใส่เพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์ไง
ตามหาคนสวย แมนนั่นแหละครับ
ตัวตัวที่มีเชื่อมอ่ะ
ตัวนี้ เอาตัวนี้ไปไว้ตรงกลาง
เราตัวข้างนอกเลยนะถือก่อน
ตัวนอกแหละตัวนอกแหละมา
หนึ่งสอง
ถ่ายไปเด้อถ่ายไปเด้อ เอาเด้
ว่าลืมกด
ออยู่ดีมีแห้งดูคำดูคุณเด้อ
อ่ะพี่เสือมาเอานี่พี่เสือ
พ่อหันหลังพ่อ
บนก้มหัวลง
นะ
สไลด์ไปกลางกลางกัน
อ๋อให้คนสูงๆอะ
ไม่เจ้าภาพมันทั้งนี้ยังสัน
เดี๋ยวครับข้างล่างผมมันลื่นอยู่
ไม่ไม่ที่เจ้าภาพ
ไว้ก่อน
ขึ้นแล้ว
ลุงเดี๋ยวเอานี่ขึ้นขึ้นข้าง
ครับเอาขึ้นมาบนเลยครับสามสองอันน่ะ
ไปอีกอันนึงมาขึ้นทั้งพี่ตัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อีกอันนึงขึ้นทั้งพี่ตัว
ขึ้นได้คู่เดียวครับ
แล้วก็เอาขึ้นมาพาดไปด้วยกันนี่แหละ
เอากระฝาดคนละฟังเหรอครับ
พลาดเจ้าพลาดไปผุนสองอันแล้วทั้งพี่จะไปขามั่งไหนเจ้าก็ต้องมาขึ้นทั้งพี่ ไปพี่เสือ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกแหวนหนึ่ง
หลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะ
พี่เสือก่อนใจเย็นเพิ่มเพิ่ม
จริงๆเขา
ใจเย็นเดี๋ยว
ทำไม
ต้องเอาตัว
ใจเย็นก่อนเลย
ลุงทำได้พี่ชัยทำได้คิด
ใจเย็นใจเย็น
เงินบอกว่า
ทำได้
ใจเอามา เลื่อนไป
ยูทูบเบอร์ที่นาทำได้นะคะ
เลื่อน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 
มีอาจารย์สอนหรือเปล่านะคะ บอกตรงว่าศาลาหลังนี้นะคะ หอพระหลังนี้นะคะ
ว่าครับ
อาจารย์ Google เป็นคนสอน
เราจะขึ้นได้ป่ะ
มาขึ้นไปเลยเอาขึ้นข้างนะบอก
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน
อ่า
ขึ้นข้าง
เข้าไปดู
ขึ้น
ก็พี่บ่าวรับไม่
Google
พุ่นละ
ได้แล้ว
ไม่เข้าใจเข้าไปดู Google ค่ะ
ไปขึ้นทั้งพุ่นละ
เออก็ว่าอยู่ยังไง
เราจะมาดูว่า
เอาพี่เสือยกขึ้นทางโน้นเหรอ
อาจารย์ Google สอนจะออกมาใน รูปลักษณ์ที่ ใจหลายๆคนไหมนะคะทุกคน
แต่ไอ้ เราขึ้นทางไหนก็ได้เรามาไว้ตรงนี้หมดเลยสามอัน
คืออาจารย์ Google ของแท้นะคะทุกคน
อืม
เบิ้งเลยก็เฮ็ดเอาพี่น้องเลย
ไม่ต้องขึ้นฟังพูน
บอบอขึ้นนี่ละ
ฟังตัวนึง
เพราะป่านเพิ่นอยู่บ่ใส่ข้านดิดู
งูดากมากมาทำไมเราคอยดูเราคอยดูนะ
ใส่ข้านแล้วก็สิไปยากอีก เอ้าดอกกระเป๋าเสือย
โอ้ยมันบ่มีงามอย่างนี้มันมีเล็กสองอันนี่
จับดีๆเด้อไอ้ผู้ใหญ่ฟื้น
ไอ้คนอย่าง
เอาไปใช้รับแล้ว
เอ้ย
มีสองอัน
เดี๋ยวพี่ได้
โอ้ลุงเดินแบบเดินอะไรได้เนี่ย
เจียวไปดู
อ๋อพระเจ้าวางไม่แบบนั้นเนาะ
เอาก็ว่างไรนี่แหละเนาะมันจะเดินตรงกลางได้เนาะครับตรงกลางก็นั่งก็ได้แล้ว
โอ้ยกว่าสิแล้วสิโซ่กันถึงบันไดเนาะบัดนี้
เดี๋ยวนะ ผมเหยียดกัน
เลื่อนมาเลยเลื่อนมาเลย
แต่น้ำลายแหกเนาะ
เอาขึ้นมาตัวนั้น
ทำงานสองนาทีเสียค่าแปดนาที
เออ
ไม่ใช่แปลกคนเราขึ้นสามได้ปะล่ะ
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นหน้าฮะน่ะ เอามาเอามาคนเราขึ้นมาเลย
เอามาแปลแล้วก็มาขึ้น
ห้ามเอาลงมาเด้อ
แปลแล้วก็มาขึ้นมอง
ไอ้ก็ได้เอาลงกันละ
คอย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 บ่รับลงเด้อขึ้นแล้ว
สูงน่ะ อยากความสูงเนี่ย
ครับครับเอามาเอามา
ฮะ
ขึ้นมาโลดก่อน มามาเอามาเอามา
หรือว่าเพิ่นสิสไลด์เอาเลย
มา
มาโหลด สไลด์เอา
เดี๋ยวคนทำจะอยู่ข้างบนทีนี้น่ะ
เออเพิ่นอยู่ข้างล่างแล้วเพิ่นบ่เอาลงมา
บอกเพิ่นบอกว่าเอาขึ้นมาโหลดเดี๋ยวเจ้าก็ขึ้นตามมานะ
บ้า
อ้าว
เอามา งูมาใส่โลดทาง
โอ้ยเนาะ
ไว้ มาสร้างว่า
โอ้ไอ้นี่คุณมันขาวก็
ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นอนมาเนี่ย
โอ้ยเอาเป็น
หาย้อนแสงตะเวนพี่น้องเลย
หนักเว้ยอันนั้นก็ได้
นี่จะละเบิด
ยังไงนี่เนาะ
เอาไหนนี่
ยังตัวนี้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนดีกัน
ยกเสียได้
เดี๋ยวเด้อครับ
จับดีๆได้
เดี๋ยวเด้อครับ เอา
โอ้
เอาฟังไป
ไปฟาดหัวไปคุ้มไป
เมียนว่าครับไปไล่นี่แม่
แมน
ไปข้ามสายหายเด้อ ไปเห็ดหัวแล้วเจ็บได้
เอา คือยางไปเลย
เอาลูกสิโอ้
เซลเซลนะคะ
ใจแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงตกอยู่
คนเขาจะเอาเบิงสามคนสี่คนห้าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ถุงนี้ได้ถุงนี้อยู่ในท่ออยู่ครับ
ดูบรรยากาศนะคะศาลาหลังนี้เป็นหลังแรกที่
ลุงขึ้นก่อนโอเค
เอ่อไม่มี
โอเคครับพอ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 มันจะลื่น
แล้วก็แข็งแรงเพราะว่า ถ้าทำเองนี่น่าจะแข็งแรงสุดๆเลยนะคะแล้วหลังไม่
เออ
เดี๋ยวปล่อยไป
ใหญ่ด้วย คนก็ทำเองแล้วก็เสียแค่ค่าอุปกรณ์นะคะส่วนค่าช่างนี้ไม่ไม่ได้เสียนะคะทุกคนก็
เมื่อ
เรียนรู้ไปนะคะ ก็ถ้าศาลาหลังนี้สวยก็ฝากฝังร้านกาแฟป้าในอนาคตได้เลย
โอ้บ่ได้ว่างแล้วเนาะงานมันก็มันสวย
บอกไปบ่
เอาอะไรมามัดไว้หน่อยไหม
ไปแปะเสื้อไปนะเสร็จละ
แป๊วหามายินมันยังมาหากันบอกจังสิ
เวลาขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้
ไปแปะไอ้ชิด
เขา เขามีความลับลม
เชือก
ที่เอาใส่เสือกเลยดิล่ะ
คมในหรือเปล่า
หาเลย
ไอ้เสือกฟางแดงเนี่ยคอยตัดทิ่มอยู่กกดูนะ
นี่ มัดไปก่อนมันสิลื่นนี่
เอาสุดเจ้าอึดไปนะบ่เสือกไหม ดึงนะเป้าเจ้านั่นนะ
อย่าอย่าไปตัดสิมาเสือกได้อีกนี่
เรามารอรอดูว่าตอนขึ้นแล้ว
วอง
โอ
เนี่ย
เต็มอยู่แต่เก่าเนาะ
้
มันจะออกมาทรงไหนยังไงนะคะ
เที่ยวตัดแต่เสือกเนาะ
ตัดตัวเดียว
การ
เสือ
นะคะ
เชือกฟางแดงอยู่ต้นประดู่อยู่
เพราะว่าป้าเหมือน
พูดครับมันจะไป
หลังท้ายรถอีซู
เวลาแบบ
เอาเสือกประเดวทุนนะครับเรามีไปตัดเอา
สงสัยปั๊บ
อย่าเพชรนะฉีดเอาไว้แต่ไส้นะ
สงสัยปั๊บเปิด Google ดู
แกเอามาโลด
เชือกฟางมีอยู่ฟางแดงเขาไปเอาอยู่พุ่น
แล้วก็มาดู
เงินหลายถือมีดไปแล้วแม่รวด
ว่ายแต่ท้าผาเสือกกันสิตัดคนตัว
มันยาวเห็นบ่
สิจะทำเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้เดี๋ยว
มันไม่ได้ใช้งาน เอาอย่างผมไปเสียบสายเส้นไหนเนี่ยอ๋อ
ส่วนมเหสีเถาในตำราบริกาพี่น้องเอ้ย
เอาก็ผิดไปนี่ เอามันก็ทำงานได้
เออลำก็เป็นเนาะ
เพราะสายมันหมดอายุเปล่า
เออ
สายเนี่ย
โอ้ได้หลายอาชีพตัวนี้ เอาอีกเยอะท่อนแน่นะ
เจ้าย่านอยู่บ่ชิดเดี๋ยวนี้ โอ้ย
โอ้ยมาพี่
ปล่อยให้เด็กเมียอยู่นอกเถอะ
เชื่อมันน้ำไทยมันนอกหรอมา
ปล่อยให้เด็กเมียอยู่ไหม
ไฟมันคือบ่ออกว่ะ
เล็กออกเต็มอยู่
คนที่เท่าใดเมียนั่น คนที่เท่าใดเมียนั่น
บ่ปาก บ่ปาก
เอาเสียบปลั๊ก
ต้องไปหาเอาไปเอาสายในกระเป๋ามาใหม่ไป
เสียบปลั๊กเคียงเสียมแล้วก็ส่งหัวเสียมมา
สายเป๋าเป๋าสะพายมันจะมีสายอีกสองเส้นเอามาเสียบใหม่เผื่อสายมันหมดอายุ
หัวเสือกอยู่เรื่องนี้
เอาโพมาหัวเสียมนะ
เผื่อสายมันหมดอายุ
เอาลวดเสียมมาไอ้โพ
สิมาเบิดยังตอนนี
เอาหน้ากากม้า
หน้ากาก
กลางนี้บ่
เสียบเลยเด้อปลั๊กข้ามสบายอยู่ของเรื่องเลยดิ
ไปข้างไหนเดี๋ยวนี้ นะข้างในเฮีย
มาแล้วมินน้อยมาแล้วค่ะ มินน้อยมาแล้วมินน้อยสวัสดีคุณครูด้วยลูกสวัสดีค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย <laughs> สวัสดีป้าแอนหรือยังสวัสดีป้าแอนค่ะโอ้ยน่ารักมาก น่ารัก มีแต่คนชมมินน้อยเลยว่าลงมาจากรถสวัสดีคุณครู ไปไปสวัสดีป้าแตนด้วยลูก แทนที่จะเดินไปทางนู้น <laughs> ไปไปสวัสดีป้าแตนด้วยลูก วันนี้ทำทรงผมสวยจังเซเลอร์มูนด้วย
แม่มาถึงแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีป้าแตน
โอ้ เขินเขินเลย
สวัสดีป้าดายังสวัสดีป้าดาด้วย ค่ะ
เขินเขิน
เอ้ยเขินเขิน
นอนหรือเปล่าบ้าวันนี้วะ ดูไม่ฉี่เลยที่นอนอีกแล้วใช่ไหม ทำไมเปลี่ยนชุด
<laughs>
นี่เปล่าดิใส่น้ำปลากินเปล่า
เออ
ทำไมน่ารักจังเลยทรงผม
เออคุณครูก็ทำทรงผมให้ทุกวันเนาะน่ารักมาก
โอ้ทรงผมน่ารักมากเลย
อืม เริ่ม
โอ้ยมีดาวด้วย
ไม่ตอนนี้เขาเริ่มไปโรงเรียนได้แล้ว
อืมเขาเริ่มรู้แล้ว
อืม อืม
ว่ามันประมาณไม่เกินอาทิตย์หรือสิบห้าวันน่ะ
ค่ะ
เขาจะอยู่เลย
อันนี้อร่อย ชิมดู
นมจีนใส่น้ำปลาลูก
กินแล้วไปป่ะ
อืมนี่ไงแอดมินน้อยก็จะได้ขนม
ขนมแป้งให้เป็นกระสอบแล้ว
กิน ใช่แล้วจะได้แม่จะได้ไม่ต้องซื้อ
กินเป็นปี
อืมประหยัดประหยัดค่ารายจ่ายไปไปโรงเรียน อ้ำ
กินไหมนี่อร่อยนะ
อ้ำ อืม <chuckles>
นี่อร่อยไหม
อืม
โอ้เส้นนิ่มมากเลยน่ะ
อืม
โอ
เขาจะมีความสุขมากถ้าแม่เขาดูแลเขาอยู่เขาจะมีความสุขมาก
้ เอาเขาชอบไง
อ้ำลูกอ้ำ
เอาคำใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่แม่ก็ได้
โอ้โห <chuckles>
อร่อยไหม อร่อยกว่าของป้าอีกเนี่ยของป้ามันเส้นข้าวปุ้นเหรอ
อ๋อนั่นเส้นก๋วยเตี๋ยวป่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวมันก็อร่อย
โอ้ยอร่อย
เขาได้ยินนะสายตามองมองเส้นเส้นมาม่า
นุ่ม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 
อ
เอาเส้น
นุ่มนุ่ม
ข้าวปุ้นืเรา
ม
เพื่อนก็บินว่อนกับเพื่อนก็ได้
อืม โอ้หิวหิว
โอ้ อร่อยเลยป๊าด้กินเอากินเอาเลยนะเนี่ยเอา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 ดีดดีดดีดเอา
โอ ย
เออกินเส้นก๋วยเตี๋ยว อ๋อแม่แม่เขาไม่ได้ใส่พริกก็กินได้
อืม โอ้
โอ้ อร่อยเลย
อร่อยเลย <chuckles>
แหลมเลย
เยี่ยม เยี่ยม
แต่ทีนี้เขาคือไปโรงเรียนครูเขาจะสอนกินข้าวกับเพื่อนๆไงอันแรกอาจจะอาจจะแบบกินไม่ค่อยเท่าไหร่เอาโชว์อีกกินเครื่องปรุง
ซอสมะเขือเทศไม่เผ็ดลูกกินได้
หาเลขสองมันจะเสร็จนะ
กินได้ กินได้
แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นเส้น
มันคือมันคือจะเริ่มปรับตัวไง
อ่า <laughs> พอดีไปไปใส่ใกล้ๆจมูกกันเลยฮัดชิว
เพื่อน อาชิวแล้วเฮ้ย ป้าคือคือป้าไปเห็นเนี่ยคือตอนแรกบางคนก็จะงอแงบ้างกินข้าวบ้างบางคนก็ไม่กินบางคนก็เดินแต่ไปไปมาป้าสุดท้ายเลยเนี่ยพอเพื่อนกินเขาจะเคยแล้วเขาจะกินกับเพื่อนกินกับเพื่อนแล้วก็
ค่ะ
มันจะเคยเป็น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 เขาเรียกว่าอะไร
ไอพ่อไปเอาก็ได้พ่อไปเอาก็ได้
คุณครูเขาจัดระเบียบ
อ่า
นักเรียนได้ดีนะ
อ่าเริ่มปรับสภาพแล้ว
สองคู่
อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
บอกลุงพลอย่าเสียงดังสิ
ขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ลุงพลอย่าเสียงดังค่ะ